ชีวิตล่าสุดโรส วริศรา อยู่ป่ากว่า 20 ปี ถ้าหากใครยังพอจดจำเธอได้ โรส วริศรา มหากายี หรือวริศรา ลี้ธีระกุล เธอคือตัวแทนสาวไทยไปประกวดมิสเอเชียและคว้าตำแหน่งมิสเอเชียประจำปี 2531 หลังจากได้รับตำแหน่งนั้นแล้วเรามักจะได้เห็นเธอในบทบาทพิธีกรนักแสดง ก่อนจะเริ่มไปจับโรงแรมเล็กๆ กระทั่งล่าสุดเธอย้ายครอบครัวไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันคุณโรสเป็นภรรยาและเป็นคุณแม่ของน้องเป็นตากับน้องลิปตา ลูกชายลูกสาวสุดน่ารัก ตั้งใจย้ายมาอยู่จังหวัดเชียงใหม่เพราะต้องการสร้างบ้านเพื่อใช้เป็นโฮมสกูลให้กับลูกๆทั้งสอง โดยรอบๆบริเวณบ้านยังมีแปลงปลูกผัก ทุ่งนา ห้องสำหรับทำขนมปัง ทำอาหาร งานฝีมือประเภทต่างๆที่จะพัฒนาทักษะให้กับลูกๆทั้งสองคนอีกด้วย เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่แบบพึ่งพาตนเอง ชีวิตของคุณโรสตอนนี้ก็ดูแฮปปี้กับทุกๆวันอยู่แล้ว ถามว่าเคยมีความคิดแวบๆไหมคะว่าอยากกลับไปทำงานในวงการบันเทิง อย่างพิธีกรนักแสดง คุณโรสได้ตอบว่าเคยนะคะ แต่ก็คิดว่าไม่เหมาะแล้ว และงานที่ทำตอนนี้คือเป็นงานที่เราชอบแล้ว เลือกแล้ว เวลายังไม่พอเลยค่ะ กับสามีตอนนี้งานหลักคือการศึกษา ไม่ใช่แค่ให้ลูกตัวเอง ปีหน้านี้เขาคิดจะทำค่ายเพื่อน้องคนอื่นๆด้วยค่ะ อยากทำห้องเรียนนอกโรงเรียนกัน ก็ขอบคุณที่ยังจำโรสได้แล้วอุตส่าห์มาสัมภาษณ์นะคะ คิดว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่อยากเลี่ยงชีวิตในเมืองไปใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติที่ต่างจังหวัด ถามว่าคุณโรสมีวิธีแนะนำพวกเขาอย่างไรบ้างคะ คุณโรสได้ตอบว่า ตอบยากนะข้อนี้ บางทีเพื่อนๆก็ชอบแซวว่าก็รวยนี่ ถึงทำได้ จะบอกเลยว่ามีตังถึง แต่ใจไม่ถึงก็ไม่มีประโยชน์ ที่บ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร โชคดีที่เรารู้สึกตัวเร็วว่าอยากใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด เลยหาที่ทางไว้ที่ต่างจังหวัดนานแล้ว ต่อราคาที่ไม่แพง